บราวนี่ขนุนสด บราวนี่ของเราวันนี้ใช้แป้งสาลีตะกบ เป็นแป้งอเนกประสงค์ ผงฟู วานิลา เกลือป่น แล้วก็เบกกิ้งโซดา ใส่เบกกิ้งโซดาด้วยนะ เพราะเรามีผงโกโก้ นี่ไง ผงโกโก้ เลือกอย่างดีเลยนะ ใส่ลงไป พอใส่ผงโกโก้เสร็จ เราก็จัดการเคล้าส่วนผสมของแป้งทั้งหมดให้เข้ากัน แป้งข้าวโพดใส่ลงไปด้วย เพราะฉะนั้นส่วนผสมของแป้งเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตีผสมไข่ไก่กับน้ำตาลทรายก่อน ใส่ไข่ไก่ลงไป วันนี้ใช้ไข่ด็อกเตอร์เฮน แล้วก็น้ำตาลทรายใส่ลงไปด้วย จัดการตีผสมสองอย่างนี้จนกระทั่ง ขึ้นฟูนะ เอาละพอส่วนผสมของไข่กับน้ำตาลเริ่มขึ้นฟู เราจะลดความเร็วของเครื่องลงต่ำๆนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆใส่ แป้ง กับส่วนผสมของผงโกโก้ลงไป จากนั้นก็ใส่ช็อกโกแลตละลายลงไปนะครับ ตายแล้วเสียดายจังเลย จากนั้นก็ใส่เนยละลาย เนยละลายใส่ลงไป ตามด้วยวิปปิ้งครีมตรามารีน่า และเนื้อขนุนสดๆนะครับอุ้ยช็อกโกแลตกับขนุนเข้ากันนะ เอาละ ส่วนผสมของบราวนี่ก่อนอบที่ได้จะต้องเนื้อละเอียดเนียนแบบนี้นะคุณผู้ชม และสำหรับถาดเราจะใช้ถาดแบบนี้เป็น non-stick pan เคลือบสารเทฟลอนนะครับคุณผู้ชมขนมจะได้ไม่ติดกระทะ ทาด้วยเนยขาวสักนิดหนึ่งแล้วกรุกระดาษ เสร็จแล้วก็จัดการนำเนื้อบราวนี่ออกมา มันจะหวาน มีความมัน ริชมาก กระแทกพิมพ์ ไล่อากาศสักหน่อยหนึ่งสำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมเราจะนำบราวนี่ขนุนสดของเราเข้าเตาไมโครเวฟ แอล จี รุ่น Solar Dome ใช้ระบบ Convection ในอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส นานประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อบราวนี่สุกเราก็พักไว้จนเย็นสนิทแล้วก็ตัดเป็นชิ้นตามขนาดที่ต้องการ แล้วเราก็เตรียมวิปปิ้งครีมตรามารีน่าที่ตีขึ้นฟู แล้วเราก็จัดการแต่งให้มันสวย ขนุนที่เราหั่นไว้ ทำเป็นรูปดาวๆสวยๆ ช็อกโกแลตชิพถ้าคุณผู้ชมชอบ ก็นำมาใส่เพิ่มเติม
ไทยโภชนาไทยโภชนาไทยโภชนาไทยโภช